สวัสดีนะครับนะครับ เอ้ย สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับรายการสาซูเปอร์ลีโออีกแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนช่องนะครับเพราะผมอยากจะชื่อที่ต้องการแต่แม่ไม่ให้ผมให้ ผมก็เลยต้องผมไม่ให้ผมชื่อว่าซูเปอร์ลีโอผมก็ต้องพูดตามชื่อห้องยูทูบของผมนะครับ เอาวันนี้เราจะมา เล่นเกมเซิร์ฟของพี่แอร์กรีกันนะครับ หรือ เอส วี หนึ่ง นั่นเอง โอเคผมออกเลยเข้าใหม่แป๊บเพราะมันนานผมชื่อ The Cat Game Leo วาย ที แล้วที่ผมอยากจะชื่อลง YouTube ซึ่งแม่ไม่ให้ โอเคไป เพราะว่าชื่อมันยาวเกิน ว้าย ไปอย่าไม่ขอบมาหายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าล้อเล่นนะเฮ้ย โอ้ยอันนี้ผมไป แป๊บนึงนะ แป๊บนึงอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ โอเคนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับอันนี้ได้สงสัยว่าผมไม่เอาดาบมันนี้มาจากไหนผมไปกดย่อกับ Admin แล้วมันให้ผมมา ผมไม่แน่ใจว่า แรโปรเทชั่นมันอยู่ในดาบได้ไงมันกันไฟเหรอ ดาบกันไฟ ไม่รู้เรื่องโอเคไป ที่รู้คือผมได้คิวเยอะนิดนึง แหมเงินนี่โคตรยาก <gasps> ไม่สู้ไม่สู้ถอยถอยหลัง back เกม back ผม back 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 ก็ไอ้ อย่าตีฉันสิอย่าตีฉันสินี่ดาบกันไฟยังไหมเนี่ยโอ๊ยไม่กันไฟแหละ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ <sighs> ของดีจริงๆ ของเขาดีจริงดีจริงโอ๊ยเจ็บ ดินเหรอดินช่วยเจมาดินเดี๋ยวใครฆ่าใครฆ่า คุณได้ฆ่าทรีดินโอ้ไม่น่าไปสู้กับมันเลยโอ๊ย รีเจลินเจเลนรีเจนสู้มันลูกพ่อสู้มันรีเจนรีเจนลูกสู้มันสู้มันรีเจนลูกพ่อ ลูกทำไมลูกไม่สู้อะ ลูกเอือเดี๋ยว อันในวิซึม ผมขอ ไป เอาชุดเกราะแบบตึ๊ดหนึ่งอันตึ๊ดหนึ่งอันเฮ้ยว่าฉันทำไม่ได้ เฮ้ย อ๊บ อ๋อยังไม่พอ นึกว่าขดไม่ได้ โอเคได้ชุดเกราะมานิดนึง รองเท้าครับ กางเกงก็ขาดอยู่ อันนี้ผมอยู่ในรถนะครับแล้วแม่ผมกำลังขับกลับบ้าน ฟังเสียงแม่ผมหน่อยไหมฮะ
สวัสดีเลียว
แม่ผมทำเสียงเสียงเสียงหนึ่งอะเดี๋ยว พูดเต็มเสียงดิแม่ เดี๋ยวผมจะ ยังไงแบบจะอัพลงคลิปเร็วหน่อยนะครับแบบมันสั้นนะเพราะว่าผมต้องไปเปิดประตูบ้าน อีกโอ้ยตาย นี่แหละชีวิตผมแม่ไปเปิดเปิดเองงอน งอน โอ้ไม่ตายก็ตกเหวตายนะ
ก็แม่ขับรถแล้วนี่
โอเค <laughs> ได้ยินเสียงโอเคแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าให้
ยังไม่
ทำคลิปอะไรอะไรนะครับ
ยังไม่ถึงเลย
โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมจะให้ผมทำคลิปอะไร ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ